ครับผมเช้านี้ครับ เอ่อ เมนูป่นกบครับ ตอนนี้แม่ก็กำลัง ต้ม อิหยังนี่ปลาแดกบ่แม่ ใส่แล้วปกกบ นะครับ
เอาไปเผาแล้วกัน
เผาก่อนบ่อ๋อ กบแม่เลาเผามาเรียบร้อยแล้วครับ ผมข้าไปล้างแข้งล้างขาอยู่หม้องหนึ่ง นี่ครับกบสดๆครับเฮ็ด เอาขึ้นมาหม้องหนึ่งนะครับ กบก็ได้ ซุมที่เหลืออยู่ไสล่ะบัด กบ
ได้ถังอันนี้ถัง
นี่ทางสีอยู่ นี่ครับป่นตัวเดียวพอครับมื้อนี้ อยู่ไสวะ กบ อ๋อนี่ ครับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา กบสดๆเลยครับ ตามมื้อนี้มื้อเช้านี้ เมนูป่นกบครับ อันนี้ก็ปลาข่อ ปลาข่อนี่ปลาข่อติดเบ็ดกบเด้อครับ <laughs> สองตัวติดเบ็ดกบ ติดได้ในของมันบุ ครับลองท่า ติดตามเบิ่งครับป่นกบ ครับผมหลังจากเอา เอาหอมบ่ หอมกับบักพริก
เผาหอม
เอาเอาไปเผาเรียบร้อยแล้วครับ ผมคาแต่นั่งเช็กวิดีโออยู่ ครับตอนนี้ก็ กบก็ สุกเรียบร้อยแล้วครับ ไป อาหารเช้าครับ
บ่ได้
ป่นกบป่นกบครับมื้อนี้ ฝีมือท่านแม่ครับ อ้อนบักเขือแม่เอาใส่
อืม
อันนี้น้ำต้มปลาแดกครับมื้อนี้เอากบลงแล้วเอาออกมาแล้วครับ เห็นซื่อๆก็กลืนน้ำลาย <laughs> ครับใส่น้ำปลาแดกใส่บักเขือเล็กน้อยครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูป่นกบ ก็บ่ทันได้เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> ใส่หอมลงไป เรียบถ้าเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือลงท้องครับ โอเค เสร็จแล้ว
เดี๋ยวอันนี้ลงแน่
โอ้ขาดบ่ได้ครับผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายเลยครับรุ่นนี้ <laughs> คนไหนก่อนเนี่ย โอเคครับ เป็นอันเสร็จครับป่นกบ ฝีมือยายรุ่นครับ <laughs> เออ ครับผมหิวข้าวแล้วครับบาดนี้
พ่อบักแตง
เสร็จเรียบร้อย นะครับอาหารมื้อเช้าก่อนเฮ็ดงานครับ